สวัสดีครับผม ผมไวกิ้งจาก Valor Tactical นะครับ แล้วก็วันนี้เรามาอยู่กับบูธ Surefire แล้วเราก็ยังอยู่ในงาน SHOT Show สองพันยี่สิบสาม นะครับผม ซึ่งจะบอกว่าตอนนี้เขามี product ตัวใหม่ที่ว่ามาเปิดเขาคนที่เขาเปิดตัวมาพักใหญ่ๆแล้วแหละ แต่ว่าอันนี้คือเหมือนกับมาเอาตัวจริงมาให้เราได้จับต้องกันแล้วดูว่าฟีเจอร์หลักๆมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อย่างในซีรีส์ใหม่ของไฟฉายที่เพิ่งมานะครับ ก็คือไฟฉายที่มีชื่อซีรีส์ว่า Turbo นะครับ คือแจ้งก่อนว่าย้อนกลับไปก่อนสมัยก่อนเนี่ยพอพูดถึงไฟฉายติดปืนเนี่ยเราจะรู้จักคือ เอ็กซ์ สามร้อย ธรรมดา แล้วก็ เอ็กซ์ สามร้อย Ultra แต่ที่เราเรียกกันว่า เอ็กซ์ สามร้อย ยู นั่นแหละตัวพันลูเมนอะไรอย่างเงี้ย คราวเนี้ยปีเนี้ย จะใช้ว่าปีนี้ถึงปีที่แล้วแล้วกัน เขาก็ได้เปิดตัว product ใหม่ชื่อว่าเป็น Turbo Series ซึ่งมันมาจากยุทธวิธีแล้วก็การสู้รบยุคใหม่ที่ว่าทางผู้ใช้งานเนี่ยต้องการไฟฉายที่มีระยะในการตรวจการที่ไกลขึ้นมากกว่ากว้างขึ้น คือย้อนกลับไปสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราตรวจการเราจะมองนึกถึงความกว้างของภาพในการสาดแสงเข้าไปหาเป้าหมายเป็นหลัก แต่ปัญหาก็คือเรามองหาได้กว้างก็จริง แต่พอเป็นระยะไกล กลายเป็นว่าเราสามารถสามารถมองหาเป้าหมายที่อยู่ระยะเกิน ห้าสิบ เมตร หรือ หนึ่งร้อย เมตรได้ นี่คือจุดที่ Turbo Series เข้ามาแทนที่ก็คือเขาจะลดความสว่างเข้ามาเล็กน้อย ลดความกว้างเข้ามา แต่เพิ่ม beam เข้าไป เพื่อทำให้มันสามารถตรวจการในระยะไกลมากขึ้น โดยใน Turbo Series เขาแจ้งเลยว่าสามารถตรวจการเป้าหมายได้ที่ระยะตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ถึง สองร้อย เมตรเลยทีเดียว ซึ่งเรียกได้ว่าเกือบเกือบสามเท่าเมื่อเทียบกับไฟฉายรุ่นปกติ และเกือบหนึ่งเท่าเมื่อเทียบกับรุ่น U หรือว่ารุ่น Ultra Series จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะครับ ในจุดเริ่มต้นเขาก็จะมาพร้อมกับตัวไฟฉายแบบตัวของปืนยาวนะครับ Scout Light Pro แต่ว่าก็จะมี marking เขียนบอกว่าเนี่ยเป็นโคมสำหรับรุ่น Turbo Series ตัว body เหมือนเดิมทุกอย่างใช้ด้วยกับรุ่นเดิมได้เปลี่ยนแค่หัวนะครับผม คราวนี้ก็จะมาในส่วนของตัว เอ็กซ์ อาร์ ไฟฉายตัว อี ดี ซี ทั้งหมดที่พูดถึงตัวเทอร์โบทั้งหมดเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะของตัวหัวไฟฉายที่เขาจะมีปรับระยะให้มันกว้างขึ้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตส่องกลับไปเดี๋ยวไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นชัดไหม ซึ่งแยกกันปรากฏว่าถ้าเป็นไฟฉาย Surefire ยุคเก่าเนี่ยตัวขนาดตัวโคมมันจะกว้างกว่า แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบแคบลง แต่ว่าคอนเซปต์ตัวนี้ก็คือจะทำให้เวลาเราส่องตรวจการไปเนี่ยมันได้ระยะทางที่มันไกลมากขึ้นนั่นเองนะครับผม คือในการเปิดตัว Turbo Series เนี่ยมาตั้งแต่ติดปืนยาว ติดปืนสั้น แล้วก็มาใช้ อี ดี ซี ครบเครื่องเลยนะครับอ่ะอันนี้ขอเริ่มต้นด้วยตัวที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ก็คือ เอ็กซ์ สี่ร้อย Turbo นะครับ ตัวนี้ก็คือเริ่มต้นมาเป็นไฟฉายหลอดเทอร์โบ แต่คราวนี้รุ่นของ เอ็กซ์ สี่ร้อย คือจะมีเลเซอร์ด้วยนั่นเองนะครับ ก็จะมีเลเซอร์สีแดงตรงนี้นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะปรับโหมดได้ โอเค ผมต้องการให้เปิดเป็นเลเซอร์อย่างเดียว สามารถทำได้ แล้วก็สามารถที่จะปรับให้เป็นไฟฉายบวกเลเซอร์ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือตัว เอ็กซ์ สี่ร้อย ที่ใช้หัวของตัวรุ่นเทอร์โบ ต่อมา ก็จะเป็นในส่วนของ เอ็กซ์ สามร้อย ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ ก็จะมาในรูปแบบของแบบนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจมาก ๆ ของซีรีส์เทอร์โบเลยก็คือสำหรับคนที่ใช้ซองปืนสำหรับไฟฉาย Surefire อยู่แล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนซองใหม่นะฮะ สามารถใช้ซองเดิมได้เลยนะครับเขาดีไซน์มาว่าแม้ว่าจะเปลี่ยนตัวคมหรือเปลี่ยนเทคโนโลยีข้างในก็ตาม แต่ภายนอก diameter เท่าเดิม พี่ใช้ซองของเดิมยี่ห้ออะไรก็ตาม ตัวนี้ก็ยังคงใช้ได้อยู่แม้ว่าจะเปลี่ยนเป็นซีรีส์ไฟฉายตัวใหม่นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นการออกที่โอเคมากๆนะครับ หน้าตาโดยรวมก็จะคล้ายๆกับ เอ็กซ์ สามร้อย ยู ทั่วไปนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เราก็จะพามา on tour กันคร่าวๆ ซึ่งบูธ Surefire เนี่ยเป็นหนึ่งในบูธที่เรียกได้ว่าใหญ่อันดับ น่าจะอันดับต้นๆของงานเลย แล้วก็มีคนที่แบบนิยมเดินเข้ามาไม่ขาดสายเลยนะ อย่างในโซนนี้ก็จะเป็นโซนของ Suppressor นะครับสำหรับ สายเจ้าหน้าที่นะครับ ก็จะสงสัยว่าเออข้อดีจุดเด่นของ Surefire Suppressor เนี่ยมันเป็นยังไง คือแจ้งก่อนเลยว่าตัว Suppressor ของ Surefire ทุกตัว นอกเหนือจากความเงียบที่เราได้รับแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาทำก็คือเขาพยายามออกแบบให้มีความร้อนหรือว่าประกายไฟออกมาให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้ว่าจะตรวจจับด้วยกล้อง thermal ก็ตามนะนั่นหมายความว่าแบรนด์ของ suppressor ของ Surefire เกือบทุกโมเดลเนี่ย เวลาเรามองผ่านกล้องมองกลางคืนก็ดี หรือว่ามาผ่านกล้อง thermal ก็ดีเนี่ย มันจะมีการแสดงผลทางความร้อนที่น้อยกว่า suppressor ของแบรนด์อื่นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ลักษณะของ character เสียงแล้วก็ chamber ที่เขาออกแบบมาด้านในเนี่ยทำให้เสียงเมื่อเราได้ยินเมื่อผ่านระยะที่ สอง กิโลเมตรแรกอะไรแบบนี้จะมองเห็นว่าจะเราทางผู้ใช้งานเนี่ยได้มีการทำวิจัยจนได้ข้อสรุปมาว่า suppressor ของ Surefire เนี่ยช่วยลดเสียงดังในสำหรับคนอื่นที่อยู่ในระยะทางที่ไกลมากขึ้น เป็นพิเศษเมื่อเทียบกับ suppressor ของแบรนด์อื่นนะครับผมซึ่งในตอนนี้ข้อดีของมันคือเจ้าตัว suppressor เนี่ยสามารถที่จะนำมาเสียบคู่กับตัว muzzle device ของ Surefire ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว เอส เอฟ ซี ที ห้าห้าหก นะครับ Warcom นะครับแล้วก็มีทุยพองทุยพองตัวนี้ Procom นะครับนี่ทุยพองตัว Eliminator จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ muzzle ของ Surefire ทั้งหมดออกแบบมาให้สามารถใช้คู่กับตัว suppressor ของ Surefire ได้ มีระบบปลดไวนะครับ สามารถที่จะปลดทุกอย่างได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีให้ทั้งในกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก แล้วก็ เจ็ดจุดหกสอง นะครับผม อันนี้ก็สำหรับเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากตัวนี้มันก็จะมีส่วนของ Warden ตัวนี้นะครับ Warden เนี่ยไม่ใช่ suppressor Warden ถูกออกแบบมาสำหรับช่วยในการผลักประกายไฟทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการยิงไปที่ด้านหน้าเท่านั้น ถามว่าประโยชน์ของมันคืออะไร ให้ลองนึกภาพดูว่า เวลาเรายิงจากใต้ที่กำบัง ใต้ยานพาหนะ หรือนอนยิง หรืออะไรก็ตาม หรือเอียงตัวยิงเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ blast ที่เกิดขึ้นกับตัว muzzle เนี่ย มันจะถูกผลักออกด้านข้าง ดินกระจายบ้าง คือเขม่าตีย้อนกลับมาที่ตัวผู้ยิงบ้าง Warden ออกแบบมาให้ผลักทุกอย่างไปข้างหน้าทำให้ ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถที่จะนอนยิง นั่งยิง หรือยิงในพื้นที่แคบได้ โดยที่ไม่เกิดอาการที่ว่า blast ตีกลับมาที่ผู้ยิงหรือเพื่อนร่วมทีมนั่นเองนะครับผมนี่คือวัตถุประสงค์ของตัว Warden นะครับผมอย่างตัวนี้ก็จะมีทั้ง Warden ตัว Suppressor ตัว Training นะครับตัว Suppressor ก็จะมีทั้งตัวมินิตัวยาวก็ขึ้นอยู่กับขนาดลำกล้องแล้วก็ประเภทการใช้งานนะครับผมและนี่ก็คือ Suppressor แล้วก็ Muzzle Device ทั้งหมดของแบรนด์ Surefire ครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวไฟฉายนะครับเมื่อกี้เราไปดูตัวไฮไลท์ก็คือซีรีส์เทอร์โบแล้ว แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่รู้ว่า Surefire เนี่ยมันมีซีรีส์อะไรหลักๆบ้าง หรือว่าไฟฉายหน้าตาเหมือนกันแล้วมันต่างกันตรงไหน เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆแบบ sneak peek กันละกันโอเคตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัว เอ็กซ์ สามร้อย ยู ก็จะหน้าตาคล้ายๆกับตัวเทอร์โบที่เราเปิดไปตัวนี้เป็นตัวที่หลายๆคนรู้จักกันดีนะครับตัว U ย่อมาจาก Ultra นะครับตัวนี้ก็คือมีความสว่างอยู่ที่ หนึ่งพัน ลูเมนเบื้องต้นประมาณนี้อันนี้มันก็จะมีตัว เอ็กซ์ สี่ร้อย นะครับ เอ็กซ์ สี่ร้อย คือตัวที่มันมีเลเซอร์อยู่ในตัวด้วยประมาณนี้ ต่อมาตัวนี้คือ เอ็กซ์ สามร้อย วี นะครับเป็นตัวที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่ เนื่องจากตัวนี้คือเป็นไฟฉาย สอง ระบบ สามารถเป็นไฟฉายติดปืนไฟฉายต่อสู้ หรือสามารถที่จะบิดแล้วกลายเป็นไฟฉาย ไอ อาร์ สำหรับใช้คู่กับกล้องมองกลางคืนได้นะครับผม ตัวนี้หลักการคือเราแค่บิด แล้วก็เปิดใช้งาน ก็เลือกได้เลยว่าโอเคเราใช้เป็นไฟฉายแบบคนมองเห็นหรือเป็นไฟฉาย ไอ อาร์ สำหรับกล้องมองกลางคืน ความสว่างจะน้อยกว่าตัวไฟฉายรุ่นทั่วไป แต่ก็เพิ่มด้วยฟีเจอร์เป็นสามารถใช้งานได้ สอง ระบบแทน และนี่ก็คือหน้าตาของตัว เอ็กซ์ สามร้อย วี นะครับผม หน้าตาจะประมาณนี้ คราวนี้ก็จะเป็นส่วนของตัว Scout Light Series คือเป็นสำหรับติดปืนยาวนะครับ อย่างตัวนี้ที่แบบหลายๆคนอาจจะให้ความสนใจมากคือเป็นตัว Mini Scout Pro ตัวนี้ก็ถูกดีไซน์มาสำหรับปืน พี ซี ซี หรือว่าปืนปืนกลเบานะครับผม หรือว่าปืนที่แบบว่ามีขนาดเล็ก Air Pistol หรืออะไรก็ตามที่ต้องการแบบความคล่องตัวความกระทัดรัดก็จะมีตัวนี้เข้ามาเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ตัวนี้มีความสว่างเบื้องต้นอยู่ที่ สามร้อย ลูเมนนะครับ เอาไว้สำหรับการตรวจการในพื้นที่อาคารเป็นหลัก ข้อดีของมันคือมีขนาดเล็กมากๆ แล้วก็หนึ่งในซีรีส์หนึ่งในจุดที่น่าสนใจมากๆก็คือเจ้าตัวนี้สามารถที่จะขันแล้วก็ปรับองศาได้นะครับ ไม่ว่าจะติดจากด้านซ้ายหรือติดจากด้านขวา ปรับองศาขึ้นลงได้ตามความต้องการของผู้ใช้งานนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะมีในส่วนของพวกไฟฉายตัว อี ดี ซี นะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่น่าสนที่น่าสนใจมากๆก็คือซีรีส์เป็นตัวนี้นะครับ Saretto ตัวนี้ นะครับ จุดเด่นของมันคือเป็นไฟฉายแบบ อี ดี ซี ที่สามารถปรับใช้เป็นไฟฉายต่อสู้ได้ ตัวสวิตช์ก็จะมีบอกทั้งสองจุด มีจากกดตรงนี้ สามารถปรับโหมดความสว่างได้ หรือสามารถกดตรงนี้ได้ เพื่อใช้สำหรับการยิงประกอบอาวุธปืนนะครับผม อ่ะตัวนี้ก็จะมีทั้งรุ่นธรรมดา แล้วก็รุ่นโปรสำหรับคนที่สนใจก็สามารถติดตามกันได้ เดี๋ยว Valor Tactical ก็มีแผนที่จะนำเข้ามาจัดจำหน่ายให้กับทุกท่านที่รอคอยอยู่อย่างแน่นอน แล้วก็ขอฝากบูธ Surefire ไว้แต่เพียงเท่านี้ด้วย และนี่ก็คือ Valor Tactical กับงาน SHOT Show สองพันยี่สิบสาม ครับผม